Hi student, welcome to English with Teacher นกน้อย สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนของคุณครูนกน้อยนะคะ Today I'm talking about verb to have. การเรียนการสอนในวันนี้ครูนกน้อยจะมาสอนเรื่องการใช้ verb to have เอ๊ะเด็กๆ คะ verb to have คืออะไร verb to have ใช้อย่างไร วันนี้ครูนกน้อยมีคลิปวิดีโอ และเพลงสั้นๆ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น เราไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
Verb to have มีอยู่สองตัว มีสองตัว มีสองตัว Verb to have มีอยู่สองตัวคือ has and have. He, she, it เราใช้กับ has ใช้กับ has ใช้กับ has. You, we, they เราใช้กับ have and I ใช้ have.
หลักการใช้ has และ have. Verb to have ประกอบด้วยสองคำคือ has และ have ซึ่งแปลว่า มี หรือรับประทาน เราจะใช้กับประธานดังนี้ค่ะ
ประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 ซึ่งได้แก่ he, she, it หรือชื่อคนคนเดียว สัตว์ตัวเดียว และสิ่งของอันเดียวที่ถูกกล่าวถึง เราจะใช้ has เช่น She has a bicycle. เธอมีจักรยาน He has noodles for lunch. เขารับประทานก๋วยเตี๋ยวสำหรับมื้อกลางวัน
ประธานพหูพจน์ทุกบุรุษ ซึ่งได้แก่ I, you, we, they หรือชื่อคนหลายคน สัตว์หลายตัว และสิ่งของหลายอัน ที่ถูกกล่าวถึง เราจะใช้ have เช่น I have a car. ฉันมีรถยนต์ We have our breakfast. เรารับประทานอาหารเช้าของเรา เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การเรียน verb to have ในวันนี้ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ส่วนวันนี้ครูนกน้อยขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย